ตัว
กินแล้ว
ครับ
อืม ก็จะ
ขอบคุณครับ thank you thank you
เอออิ่มเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องกินเอา
จะไปแล้วว่า นี่แบบ จับแล้วไปตัด ตัวตัด แบบ ขนาดเลย กินยังกับบ่เหลือ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับหัวหน้าไงอยู่ดีมีแฮงครับผม อ่า
สวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะแจ่วปลาแดกส้มผักเสี้ยน
อยู่บ้านเฮาเป็นไดน้อร่ำรวยบ่น้อ
แหนมหมู
ส้มผักเสี้ยน แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แจ่วปลาร้า
แซ่บแซ่บ ได้อิ่มแล้วเมื่อแต่
แหนมหมูแล้วก็บักม่วงสุกเบ้อเข้าท่าครับ หัวหน้าใหญ่มาเด้อมาเด้อ
<laughs> กินหมดแล้วจ้ะพี่น้องก็มานั่งเว้านัวหัวม่วนนำกันจ้า
ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งมาแยงน้องชายหล้า
โอ้ล่ะหน้าตาเป็นจั่งซี้บ่
<laughs> อืม
ถอดแว่นก่อนเด้อซั้น ไปนั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คือสิหายใจบ่ทันอยู่ว่าหั้น
หมานบ่น้อมื้อนี้
มา
ขับรถขับลา
ปังปังตั่ว
ผู้โดยสารเป็นแนวใด ได้หลายบ่มื้อนี้ ผู้โดยสาร ขอบคุณขอบคุณอ้าย อยู่ดีมีแรงทุกท่านทุกท่านเด้อครับรวยร่ำรวยร่ำรวย
เก็บถ้วยเก็บจานก่อนนั่งคุยกับพี่น้องไป ขออนุญาตเก็บถ้วยเก็บจานก่อนเด้อค่ะ
มันสร้างว่าแท้แม่สม
เอาอันใดมันเหลืออยู่
แต่เก่าก็ยังบ่ทันได้เก็บซั้นดอก
โอ้คนขยันคนดู
เอาติอืม
ขอลุกก่อนขออนุญาตอยู่กับพี่นี้ไป
เอาขวดน้ำมัน
จะได้ดีๆได้ อ่ายืนอันนี้นะ ถือไป
น้ำใส่แก้วครับพี่น้อง
มาข้างในดอกจานก็ได้
ล้างนั่นแล้ว เอามันหลายแล้ว เอาน้ำมาก่อนมาใส่น้ำครับ <laughs> เอ้ยน่าจะว่าน้ำเมื่อก่อนมาครับผมใส่ใหม่ขอบคุณครับเบิดแล้วพี่น้องสมผักเสียนแล้วแต่สมผักเสียนกับแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกครับไม่ฝากนะเสียงมันดังขอบคุณครับมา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 เอาเจ้าก็บอกนี่แกงเราไม่สมไปเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยววันทำก็มาน้ำมันก็ตั้งได้ค่ะมันจะเต็มถังมันจะเต็มก็เพิ่งถังก็
บ่แล้วนะพอสมควรแล้วเนาะผู้ชมอ่าพี่น้องลำลาพระจากพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับว่าเบิ่งมาแย่งเป็นกำลังแรงใจของทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อไปนะครับพี่น้องมาเมียนมาแชร์นี่นะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้นำแน่ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้องเอาไว้อยู่นะครับขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณเบิ่งมาแย่งขอบคุณหลายๆครับผมไปครับผมบ๊ายบายครับผมอยู่ดีมีแห้งครับด้วยด้วยครับ